จบแบบนี้เรียบร้อยครับทีมชาติไทยของเราครับสามารถชนะแคนาดาไปได้หกต่อสามครับก็เก็บสามคะแนนแรกนะครับในรายการฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการเจอแคนาดาเนี่ยไม่ใช่งานที่ง่ายเพื่อนๆนะครับถึงแม้ว่าแคนาดาจะแพ้กับโคลัมเบียมานะเราก็คิดว่างานนี้เจอแคนาดามันจะเป็นงานง่ายแต่พอมาเจอกันจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่งานง่ายถึงแม้ว่าสกอร์ออกมา หกสาม เนี่ยมันจะเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างที่จะขาดก็ตามแต่ว่า ก็ไม่ง่ายเลยในรายละเอียดเกมวันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับอันดับแรกเลยครับต้องชื่นชมนะครับทีมชาติไทยวันนี้ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับในการชนะแคนาดาหกต่อสาม มีหลายเรื่องที่เราทำผลงานได้ดีมีหลายเรื่องที่ต้องชื่นชมนะครับส่วนจังหวะที่เราอาจจะต้องเพิ่มเติมแก้ไขก็มีเช่นเดียวกันนะครับอย่างแรกเลยครับ เราต้องชื่นชมกันก่อนนะก็คือในเรื่องของเกมรุกวันนี้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยครบเครื่องมากๆในเรื่องของการเล่นเกมรุกนะครับจังหวะการเล่นจังหวะการเข้าบอลสูตรเนี่ยโอ๊คบอกได้เลยว่าทำได้ดีมากๆนะครับลูกสูตรจังหวะ corner จังหวะ kick in เข้าไปเนี่ยทีมชาติไทยทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จังหวะ open play ในการเล่นเนี่ยเราก็มีให้เห็นนะครับในจังหวะการต่อบอลสวยๆโอเคแหละเป็นประตูบ้างไม่เป็นประตูบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ยโอ๊คมองว่า ระบบวิธีการเล่นเนี่ยเราค่อนข้างจะดูดีกว่าแคนาดาระบบเราแน่นกว่าพอสมควรส่วนในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยโอ๊คมองว่าเด็กไทยเราเหลื่อมเหลื่อมกว่านะในมุมโอ๊คนะมีความเก่งกว่าเล็กๆโอเคแหละอาจจะไม่ได้เก่งกว่าทั่วแผ่นขนาดนั้นเพราะว่าสไตล์การเล่นของแคนาดาเขาก็เขาก็จะมีศูนย์หน้าตัวใหญ่ๆนะครับเนาะเบอร์เจ็ดของเขาเนี่ยคอยพักบอลคอยเล่นน่ะซึ่งเขาก็ทำได้ดีในสไตล์ของเขานะครับแต่ว่าพอมาเทียบในเรื่องของทักษะส่วนตัวแล้วเนี่ยโอ๊คว่านักกีฬาไทยค่อนข้างที่จะดูดีกว่าแล้วก็ในเรื่องของความฟิตเนี่ยโอ๊คว่าเราเราดูฟิตกว่าแล้วก็เล่นเข้าระบบมากกว่าคือใช้แรงคุ้มค่ากว่าในมุมของโอ๊คนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊คมองว่าวันนี้ในเรื่องของแรงแท็กติกทักษะเนี่ยเราดูดีกว่านะครับเกมรุกนะครับทางฝั่งแคนาดาเนี่ยโอ๊คมองว่าเขาจะเน้นในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็เกมสวนกลับซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะเพื่อนๆวันนี้เขาได้มาสามประตูเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเล่นตามแท็กติกได้ดีเลยทีเดียวส่วนฝั่งทีมชาติไทยของเราครับเกมรุกค่อนข้างหลากหลายนะครับมีจังหวะการ open play มีจังหวะการ เล่นจากลูกนิ่งอะไรแบบนี้ซึ่งเราก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนครับในเรื่องของโมเมนตัมเกมเนี่ยคงต้องพูดกันสักนิดนึงนะครับว่าเกมเกมนี้ ใครดูอยู่เพื่อนๆดูอยู่เนี่ยโอ้โหหัวใจมันมันบีบจนเราเนี่ยรู้สึกว่าเราอาจจะแพ้เกมนี้ก็ได้มันมีช่วงเวลาแบบนั้นจริงๆนะครับคือ ไทม์ไลน์มันเป็นประมาณนี้เพื่อนๆทีมชาติไทยนะครับยิงนำก่อนสองประตูต่อศูนย์ในเวลาอันรวดเร็วเลยนะโอคิดในใจนะครับแบบว่าไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะแต่คิดว่า สองศูนย์ แบบนี้งานนี้สบายๆเผลอๆแล้วอาจจะมีชนะ สี่ศูนย์ หรืออาจจะ ห้าศูนย์ หรืออาจจะ ห้าหนึ่ง เต็มที่อะไรแบบนี้ นะครับแต่สุดท้ายครับสถานการณ์มันไม่เป็นเช่นนั้นครับพอเรายิงนำ สองศูนย์ แล้วนะครับ เขามาได้ฟรีคิกเพื่อนๆบริเวณหน้ากรอบเขตโทษซึ่งก็อยู่ในจุดที่อันตรายนะครับแล้วก็ฝั่งของทางด้านแคนาดาเนี่ยเบอร์เจ็ดของเขานะวิ่งมายิงนะครับแล้วสุดท้ายลูกมันก็คลุกคลิกเข้าประตูไปนะครับไล่มาเป็น สองหนึ่ง ทีนี้ไม่จบเพื่อนๆ <laughs> ไม่จบแคนาดามาตีเสมอได้ครับเป็นสองประตูต่อสองซึ่งแน่นอนครับว่าพอเราโดนตีเสมอสองต่อสองเนี่ยโมเมนตัมมันพลิกไปทางฝั่งแคนาดาครับจากที่เราเนี่ยครับ บิวอัพเกมอยู่ดีๆนะเป็นฝ่ายครองเกมหาช่องหาจังหวะจะเล่นอยู่ดีๆเนี่ยมันกลายเป็นแคนาดาเนี่ยครับกลับมาครองเกมใส่เรานะคือกดดันเราได้หลายครั้งมากๆนะครับจนโอ๊คคิดว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยมันอาจจะจบด้วยสกอร์สองประตูต่อสองก็ได้นะครับซึ่งก็จะไปแก้เกมกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังแต่ กลายเป็นว่าทีมชาติไทยของเราครับยิงนำในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกครับยิงนำไปเป็น สามสอง โอ๊คมองว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเสมอ สองสอง กับนำ สามสอง เนี่ยการแก้เกมในช่วงพักครึ่งเนี่ย มันหนังคนละม้วนเลยนะเพื่อนๆมันเป็นการแก้เกมคนละแบบเลยครับคือนำกับเสมอเนี่ยมันคนละแบบจริงๆแล้วก็ทางฝั่งของแคนาดาเนี่ยเสมอกับตามหลังคู่แข่งเนี่ยการแก้เกมมันก็คนละแบบกันนะครับซึ่งแน่นอนครับเปิดมาครึ่งหลังเนี่ยโอ๊คก็เชื่อว่าเราน่าจะชนะได้เพราะว่าในเรื่องของฟุตซอลหญิงเนี่ยโอ๊คดูค่อนข้างจะหลายคู่ ครึ่งหลังส่วนใหญ่จะหมดกันนะครับคือฟุตซอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ใช้แรงเยอะมากๆผู้ชายเนี่ยอาจจะยังพอไหว แต่พอมาเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยมันจะมีอาการหมดแรงให้เห็นนะครับเป็นมาในหลายๆคู่ซึ่งโอ๊คก็มองว่าแคนาดาเขาจะหมดแรงในช่วงครึ่งหลังแต่ ช่วงต้นครึ่งหลังแคนาดาไม่หมดแรงเพื่อนๆไม่หมดแรงแล้วก็ฉกฉวยจังหวะสวนกลับนะครับ ล็อกหลบกองหลังเราคนนึงแล้วก็ยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปเนี่ยเป็นสามต่อสาม อันนี้ก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าใจโอ๊คเนี่ยเสียแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้มันอาจจะออกเสมอก็ได้นะในใจคิดแบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายเรามาเสียจุดโทษเพื่อนๆโอ้โหซึ่ง ซึ่งซึ่งณวินาทีนั้นนะคิดว่าโอ้เราตามแน่คงจะไล่เหนื่อยอะไรแบบนี้เพราะว่าถ้าแคนาดานำเรา สี่สาม ปุ๊บเนี่ยเขาแพ็คเกมรับแน่นอน โอ๊คมั่นใจเขาจะไม่เปิดแลกเพราะว่าเขาขอแค่ชนะแล้วเดี๋ยวเขาไปลุ้นงูกินหางอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊คมองว่าเขาเขาเขา สี่สาม น่าจะหยุดในมุมมองโอ๊คนะแต่เขายิงจุดโทษไม่เข้าเพื่อนๆพอเขายิงจุดโทษเราไม่เข้าเนี่ยมันกลายเป็นว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ย ก็ได้ประตูที่สี่จริงๆด้วยเพื่อนๆสี่ต่อสามนะครับพอได้ประตูที่สี่ปุ๊บเนี่ยรูปเกมมันก็เปิดมากขึ้นบวกกับสิ่งที่โอ๊คคาดการไว้ครับนั่นก็คือทางฝั่งของแคนาดาจะหมดหมดจริงๆเพื่อนๆในช่วงครึ่งหลังแต่ว่าช่วงต้นเนี่ยเขายังไม่หมดเขาจะมาหมดช่วงกลางๆจนถึงท้ายๆอ่ะมันกลายเป็นว่าทีมชาติไทยเราก็ตีโซนรับเขาแตกจนสุดท้ายได้ลูกที่ห้ามาห้าต่อสามก็โอเคยังไม่ไว้ใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ สองศูนย์ ยังโดนตามมาได้นะแล้วก็มาจบสุดที่ลูกที่หกเนี่ยเพื่อนๆเจนจิราครับฮาฟวอลเล่ลูกนั้นครับ ขนลุกเลยเพื่อนๆนึกว่าซึบาสะ ตุ้มแบบโอ้ว่าลูกนี้มีโอกาสเข้าชิงประตูยอดเยี่ยมผมพูดเลยของทัวร์นาเมนต์นะแต่ว่าจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเข้าชิงนะลูกนี้ต้องมีแน่ๆจังหวะยกมาแล้วซัดแบบลูกไฟเลยครับสุดท้ายครับหกต่อสามนะโอ้โหยิงลูกนี้เจนจีราเนี่ยน้ำตาคลอน้ำตาลื้นเลยนะเพื่อนๆนะก็มันมันสวยจริงๆครับแล้วมันก็เป็นลูกที่ต้องบอกว่ามันก็คลายความกดดันพอนำสามลูกแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจังหวะเราเกือบได้ลูกที่เจ็ดนะในการยิงเข้าไปแต่ว่าเวลามันหมดก่อนอะไรแบบนี้นะครับจนสุดท้ายทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็สามารถชนะแคนาดาไปได้หกต่อสามนะครับก็ ในคู่ถัดไปคลิปนี้โอ๊กลงไปเนี่ยคู่ถัดไปเนี่ยก็อาจจะแข่งไปแล้วหรือว่าก็อาจจะกำลัง กำลังจะแข่งนะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะมาดูเวลาไหนแต่โอ๊กมองว่ายังไงก็ช่างครับเชียร์สเปนให้ยิงโคลัมเบียเยอะๆจบครับ ถ้าสเปนยิงโคลัมเบียเยอะเนี่ยเพื่อนๆมันหมายความว่าทางฝั่งของทีมชาติไทยของเราเนี่ย ถ้าประตูได้เสียดีกว่านะครับเราจะมีตัวเลือกมากกว่าในการเล่นนัดที่สามก็คือจะแข่งขันกันวันที่ยี่สิบแปดนะ ตัวเลือกมากกว่าในนัดที่นี้ก็คือเราจะสามารถเสมอได้นะครับเราจะสามารถเสมอได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ทำให้โคลัมเบียเนี่ยครับโดนสเปนยิงเยอะๆนะครับเพื่อในในนัดสุดท้ายเราก็จะได้ง่ายหน่อยนะครับง่ายหน่อยนะครับเพื่อนๆนะทีนี้ครับมีคอมเมนต์อาเซียนนะครับมามาฝากเพื่อนๆด้วยนะเล็กๆน้อยๆนะครับก็คอมเมนต์แรกมาจากอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์และคอมเมนต์ต่อมานะครับก็มาจากทางด้านของฟิลิปปินส์นะครับเขาบอกว่าฟุตซอลเนี่ยไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะ ทีมชาติไทยก็ยังคงแข็งแกร่งเสมอนะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มาจากฟิลิปปินส์นะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทยคอมเมนต์ต่อไปมาจากอินโดนะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทยพวกคุณสุดยอดมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากอินโดนีเซียครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะในการชนะแคนาดาและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆอาเซียนที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆ ซึ่งต้องบอกว่าพอจบเกมแล้วโอ๊กเข้ามาเลยเพื่อนคอมเมนต์มันอาจจะยังไม่ได้เยอะแต่ว่าก็พอก้อมแก้มก้อมแก้มได้ว่าเขาก็ยินดีกับทีมชาติไทยของเรานะครับก็นัดสุดท้ายครับ วันที่ยี่สิบแปดเพื่อนๆเจอกับทางด้านของโคลัมเบียนะโอ้โหก็ต้องบอกว่าตึงเปรี้ยนะครับเวลาการแข่งขันนะครับเพื่อนห้าโมงเย็นนะ เจอกับโคลัมเบียก็คงจะต้องเต็มที่นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับดูผลสกอร์ของทางด้าน ของโคลัมเบียกับ ทีมชาติสเปนก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งในมุมมองของโอ๊กเนี่ยโอ๊กเชื่อว่า เรา จะสามารถที่จะชนะได้นะครับชนะไม่ได้ก็ขอเสมอนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโคลัมเบียเป็นทีมอันดับแปดของโลกนะไม่ง่ายไม่ง่ายแต่โอ๊กเชื่อว่าเราก็สู้ได้นะครับเพื่อนๆอ่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆวันนี้โอ๊กเกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ